มาจากพี่ๆจากขนมชีสนมวัวนะคะ ตัวนี้เป็นรส fruity ฟรุตใจมีให้เลือกหลากหลายรสชาติเลยนะคะ วันนี้ราคาเหลือแค่ สี่ บาท ปกติชิ้นละ สามสิบ นะคะ วันนี้ใครเก็บได้เก็บใครเห็นตะกร้า flash sale ขึ้นมา สี่ บาท แล้วคุณพี่รีบกดรีบเก็บได้เลย ใครเข้ามาใหม่นะคะ ไม่เห็นตะกร้า flash sale พิมพ์มาสอบถามได้เลยแม่เดี๋ยวน้องย้ำหมุดให้เรื่อยๆเลย ตอนนี้ตะกร้าขึ้นฮอตแล้วจากคุณพี่จ๋าขนมชีสนมวัว ใครเป็นสายชีส lover นะคะ ห้ามพลาดเลยแม่ เก็บได้เก็บกดได้กดตุนได้ตุนเลยค่ะ ใครที่บอกว่าเออเคยทานแล้วนะคะ วันนี้มาตุนได้เลยแม่เหลือแค่ชิ้นละ สี่ บาทเท่านั้นจำนวนจำกัดนะคะ เฉพาะในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวหมดแล้วหมดเลยนะแม่ไม่มีเติมให้แล้วเพราะว่าสต็อกหมดไวมากๆเลย พี่ๆไปจ่ายราคาเต็มได้เลยนะ ใครไม่ทันรอบนี้นะคะ ชิ้นละ สี่ บาทเท่านั้นเลยค่ะคุณพี่ขานะคะจำนวนจำกัดนะคะ ตอนนี้ตะกร้าขึ้นฮอตแล้วแม่โอ้โหสต็อก run ไวมากค่ะพี่ๆขาแอดมินส่งซิกมาว่าระวังหมดนะคะ ระวังหมดนะ ตอนนี้เหลือไม่ถึงครึ่งหนึ่งแล้วค่ะคุณพี่สำหรับขนมชีสนมวัวนะคะ มีกี่รสชาติจ๊ะ มีเอ่อสตรอเบอรี่พีชแคนเบอรี่นะคะแม่เกรปฟรุตกีวีมะละกอกุหลาบ เยอะมากมากดเลือกได้เลยค่ะคุณพี่ค่ะมากกว่า ห้า รสชาติเลยนะ หรือใครที่แบบว่าอยากคุ้มๆกดถุงร้อยกรัมไปได้เลยแม่ ไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วได้แบบหลายสิบชิ้นเลยค่ะ วันนี้จำนวนจำกัดนะคะ หมดแล้วหมดเลยชิ้นละ สี่ บาท ปกติเขาขายกันขนมชีสนมวัวแม่ ชิ้นละ สามสิบ แค่ชีสก็คือแบบเออราคาสูงแล้ววันนี้เปิดให้พี่ๆเลย flash sale ตะกร้านี้เลยแม่กดได้เลยชิ้นละ สี่ บาทเท่านั้นเป็นรส fruity ฟรุตใจนะแม่เป็นรสผลไม้ มีให้เลือกหลากหลายรสชาติเลย เก็บได้นานไหมคะ เก็บได้ถึง สิบสอง เดือนเลยค่ะคุณพี่จ๋าอร่อยรสผลไม้ค่ะเขามีความหนึบหนับหอมหวานมันเลยแม่ ใครที่ชอบทานพวก feel แบบคุกกี้มีติดรสชีสนิดหนึ่งตัวนี้เลยค่ะคุณพี่ขาแล้วได้วิตามินจากผลไม้ด้วยนะคะ ตอนนี้เหลือไม่ถึง สิบ ออเดอร์สุดท้าย โอ้โห ไวมากๆเลยแม่ขาตะกร้า flash sale นะคะฮอตแล้วจ้ะพี่ๆใครยังไม่ชำระเงินรีบชำระเงินได้เลย ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ แม่เดี๋ยวน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลยนะคะ มีอ่าคูปองให้ลูกค้าใหม่ด้วยนะ พี่ๆลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคยเจอกันกดติดตามร้านน้องได้เลยเก็บคูปองซ้ายมือบนได้เลย ใครเข้ามาใหม่ไม่เห็นคูปองซ้ายมือแม่พิมพ์มาสอบถามได้เลย วันนี้ขนมรสนมวัวนะคะรสชีสนมวัวนะแม่เป็นรสชาติผลไม้นะคะ มีให้เลือกหลากหลายรสชาติเลย ชิ้นละ สี่ บาทปกติขายชิ้นละ สามสิบ วันนี้ใครอยากลองใครอยากตุนกดได้กดตุนได้ตุนจ้ะพี่ๆคูปองมีจำนวนจำกัดนะคะคุณพี่ขาแล้วตะกร้าตอนนี้นะคะใกล้หมดแล้วแอดมินบอกเหลือไม่ถึง ห้า ออเดอร์สุดท้าย ห้า ออเดอร์สุดท้ายนะคะใครเพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอยู่ชำระเงินได้เลยนะคะ หรือใครที่บอกว่าเอออยากตุนเยอะๆนะคะ มีถุงแบบเป็นกรัมไหมเป็นกิโลไหมมีค่ะคุณพี่มากดเลือกได้ในตะกร้าเลยนะ วันนี้สั่งซื้อไปได้เลยราคาคุ้มมากๆ เหลือแค่ สี่ บาทเท่านั้นค่ะคุณพี่ขาจำนวนจำกัดนะคะ มีให้เลือกหลากหลายรสในตะกร้าเลยพี่ๆกดได้เลยนะ ใครไม่เห็นคูปองเนาะจะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางจากพี่ๆพิมพ์เข้ามาสอบถามได้เลย คูปองซ้ายมือบนนะคะ กดเข้ามาได้เลยจ้ะพี่ๆจ๋าวันนี้นะคะใกล้หมดแล้วนะแอดมินบอกจะปริ้นออเดอร์แล้วค่ะตะกร้า flash sale จะปิดตะกร้าแล้วนะแม่ๆจ๋าใครที่แบบว่าเพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอยู่รีบชำระเงินได้เลยนะคะแล้วพิมพ์เข้ามาว่าสั่งซื้อแล้วค่ะเดี๋ยวน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลยนะจ๊ะ